ให้นะ เอ๊ะจิรากรหน่อยครับ เอาเลยพี่ เขาอยากล็อก
อ้าว
ก็พี่เลย
ฮะ
พี่เลยถ้าพี่ขึ้นผมตามอยู่แล้วเมื่อ
พี่เลย พี่ต่อเลย
ก็พี่ทำทุกอย่างแบบว่า
กี้ ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดมันดีอยู่แล้วที่เราทำอ่ะป๊อกเราต้องชงตัวเองแต่ว่าเพลงที่ดีมาจากโอ่งเก่งด้วยแล้วก็
ใช่ครับ อ่ะ
ส่งกันไปแล้วเราก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้เอ๊ะครับ
ใช่
สุดยอด
รับรองว่าเพลงนี้ว่า100 ล้านวิว
ถึงใจ ถึงใจครับผม
ครับ
สุดยอด
ตามโจทย์ที่ต้องการเลยครับ
สองคนนี้มานี่ลองบอกไม่ดีเดี๋ยวนะบอกไม่ดีดิ
นะมึงเรียกมันน้าเหรอถ้ามันน้ากูต้องเป็นลุง
เรียกมันนะ
I still believe that we
ในช่วงระยะเวลา2 เดือนที่ผมมาที่นี่ประมาณ 2-3 ครั้งนะ มาอัดเสียง เพลงแรกน่าจะเป็นเพลง โง่ยืนหนึ่ง ที่ Ghost featuring กับ รุท แล้วก็เพลงที่2เป็น ของพี่แดกล็อกไรเดอร์ครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะ on air นะในโอกาสต่อไปนี่เป็นเพลงที่3เป็นเพลงของคุณเอ๊ะจิรากรครับ ซึ่งใน3เพลงนี้ก็เป็นการทำงาน ระหว่างโปรดิวเซอร์เอทีมโอ่งเก่งหรือเก่งโอ่ง ผมได้รับเพลงนี้มาเมื่อ ย้อนไปหน้าประมาณก่อนนี้น่ามาสักเกือบ10 วัน ก็มีโอกาสได้ฟังได้ซ้อมที่พอฟังเสร็จปุ๊บ ก็คิดลายกลองแบบ ลวกๆให้เขาก่อนพอคิดไปปุ๊บส่งไปให้เก่งฟังเก่งมันดันชอบ คราวนี้แต่ว่าไอ้ความลวกในนั้นอ่ะพี่อ่ะไม่ค่อยชอบ ก็มีบางอย่างที่จะต้องเปลี่ยนให้มัน รับกับร้อง ให้มันรับกับกีตาร์ บางทีมันอยู่เยอะเกินไปก็ไม่ดีบางทีมันน้อยเกินไปก็ไม่ดีบางทีมันไม่มีเลยก็ไม่ได้ ก็ใช้เวลาในการซ้อมเพลงนี้มาหลายวันแล้วพอสมควรคือผม พอรู้ว่าตัวเองจะต้องมีหน้าที่ในการอัดเสียงให้คนอื่นเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่กับมันประมาณสัก2 วันผมตั้งใจไว้เลยว่า2 วันเนี่ยวันแรกคือต้องฟังเพลงให้มันเข้าใจก่อนในวันแรกพอเข้าใจเสร็จปุ๊บสร้างลูกกองในนั้นเพราะว่าบางทีเวลาเขาส่ง demo มาเนี่ยเขาอยากบอกว่าพี่เอาไปแบบนี้นะไกลๆแล้วพี่ก็ไปใส่ลูกส่งเองหรือว่ามีบางไหนพี่อยากเปลี่ยนแปลงพอเราเข้าไปอยู่กับเพลงปุ๊บเราก็จะ เวลาผมฟังเพลงที่มันมีกลองโปรแกรมหรือว่ากลอง demo มาเนี่ยผมจะบอกว่าไม่ต้องเอากลอง demo คือผมจะฟังแค่รอบเดียว แล้วผมจะขออีกลายหนึ่งของเขาอ่ะของเพลงนั้นคือเป็นดนตรีอย่างเดียวกับร้องที่ไม่มีกลองเพราะมันจะสร้างให้ผมมีความรู้สึกว่าผมจะคิดกลองอย่างอื่นใส่เข้าไปได้ที่ไม่มีกลองไอ้นั้นมันบังอยู่แต่ main หลักเนี่ยก็อาจจะเป็น groove ที่เขาส่งมาให้หรือถ้าเขาบอกว่าพี่ใส่ได้เลยเต็มที่ผมก็จะคิดอย่างอื่นใส่เข้าไป อันนี้พอผมสร้างไปแล้ว เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังบอกสร้างแบบลวกๆส่งให้เก่งฟังแล้ว แล้วพอกลับมาซ้อมกลับมาวิเคราะห์มันไปอีกอะพี่ผมมีความรู้สึกว่ามัน ไม่เพราะอะมันไม่เพราะกับมันไม่ควรตรงนี้มันไม่ควรเยอะเกินไป บางทีมัน อย่างที่บอกครับ เยอะเกินไปก็ไม่ดีไม่มีเลยก็ไม่ได้ หรือน้อยไปก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละครับก็แต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความพอใจนะ จำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีอะไรถูกผิดแล้วดีทั้งหมดนะ ถ้าเราพอใจทีมงานพอใจโปรดิวเซอร์พอใจศิลปินพอใจนั่นคือจบ จะบอกว่าไอ้เพลงนี้ดีกว่าเพลงนั้น หรือว่าไอ้ลูกกลองนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้น ทุกอันดีหมด ทุกคนที่ทำดีหมด เพราะมันออกมาจากความรู้สึกความนึกคิดของเราสร้างไปกับบทเพลง อย่าไปเปรียบเทียบว่าอันนี้ดีกว่าอันนั้นนู้นดีกว่านั้น มันเป็นดนตรีคือศิลปะครับ ไม่มีอะไรดีกว่ากัน อยู่ที่ว่าคุณชอบใจในสิ่งนั้นหรือเปล่า เพราะทุกคนให้คุณค่าในการผลิตเพลงมาให้เราฟัง โม้ไปยาวเลยคราวนี้พอเรา สร้างจังหวะสร้าง groove ที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ ลูกส่งที่เราต้องการแล้ว แล้วอีกวันหนึ่งคืออยู่กับมันเลย ซ้อมไปกับมัน พอซ้อมไปสักพักหนึ่งเนี่ยอย่างเพลงเนี้ยผมซ้อมไปสักประมาณ3 ชั่วโมงผมเริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันมีบางอย่างที่มันอาจจะยังไม่เพราะที่สุด หรือบางทีมันเยอะเกินไปมากที่สุด ผมก็ตัดทอนไปเรื่อยเปื่อยจนผมมีความรู้สึกผมคุ้นเคยแล้วคือวันนี้บอกตรงตั้งกองประมาณ2 ชั่วโมงอะตีจริงๆไม่เกิน3-4 เทคหรอกโคตรมั่นใจเลยอะ โอ้ยผายเลยไอ้เหี้ย <laughs> เอาเวลามันอยู่กับเพลงเยอะๆอะแล้วมันมั่นใจอะ คือมันมั่นใจปุ๊บแล้วพอเราตี
ต่อเลยพี่
เฮ้ยโปรดิวเซอร์มาแล้ว จะบอกว่าพอเรามั่นใจเพลงอะ เราตีแป๊บเดียวแหละเพราะมันอยู่ในหัวไปแล้ว มันอยู่ในความรู้สึกเราไปแล้วเพราะเราเข้าใจกับเพลง นี่เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งที่เวลาผมทำงานกับคนอื่นอ่ะผมจะได้ ดนตรีกับร้องมาด้วย ซึ่งขัดกับตอนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาผมทำงานกับ Silly Fools คือ ผมจะตีไปกับโดยที่แม่งไม่มีเมโลดี้แล้วไม่มีร้องอะไรเลย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือเป็นการทำงานจะบอกไม่ใช่รูปแบบใหม่หรอกก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ แต่เวลามันมีร้องอ่ะ คือบางทีมีเมโลดี้กับมีร้องต่างกันนะเมโลดี้ทำให้เราเข้าใจเพลง แต่พอมันมีร้องแล้วอ่ะเราทำให้เราเข้าใจอารมณ์เพลงว่าอ๋อเพลงนี้มันพูดถึงอะไร บางทีไอ้ลูกกลองนิดๆหน่อยๆมันอาจจะตอบสนองบทเพลงก็ได้ว่า เพลงมันเศร้ามึงก็ไม่ต้องส่งเยอะ หรือว่าเพลงมันหรือ เพลงมันอยากจะให้สนุก หรือว่าท่อนนี้มันต้องมีลูกส่งที่มันเข้ากับความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกของผมที่ผมคิดออกมา แล้วก็ถ่ายทอดมา ในบทเพลงผ่านเสียงกลองของผมกับ sound กลองที่เราเลือกใช้ อย่างวันเนี้ยอย่างสองเพลงที่ผ่านมาครับ เราก็ใช้กลอง Sonor ที่มีอยู่ใน ของ Studio Impact อยู่แล้วครับ แต่เราใช้วิธีการ tuning และปรับเสียงเอา แต่วันนี้เป็นเพลงของพี่เอ๊ะ ซึ่งพอฟังแล้วมันเป็นเพลงช้าที่อยากให้มัน มีโทนที่ ใหญ่ๆ อบอุ่น แล้วก็เด้งๆใช่ไหมโจทย์แม่งเยอะมากเลยใหญ่ๆอบอุ่นเด้งๆซึ่งแม่งสวนทางไอ้เด้งๆก็อาจจะไม่ใช่เสียงเอ้ยอาจจะไม่ใช่ sound มันแต่เป็นลูกส่ง แต่อบอุ่นก็ต้องเป็นโทนเสียงว่าไม่อยากให้เป็นโทนเสียงที่มันพุ่งกระจายหรือว่าตีหนักเกินไปหรือ snare ต้องลง rim shot มันก็เป็นวิธีการว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้อะไรแบบไหน คือสรุปง่ายๆว่าวันนี้กูมั่นใจอ่ะ ตีแป๊บเดียวแหละนี่มาก็บ่ายนะบ่ายสองยังไม่เสร็จเลยประมาณตั้งน่าจะเสร็จประมาณบ่ายสามอ่ะตีประมาณบ่ายสามครึ่งเลิกที่เหลือ
สแปร์ไว้ก่อนนะครับ
ตุ้มจบเลย
แล้วมันมีสองรอบไม่ใช่เหรอ
นี่พี่ตอบปกติหรือว่าพี่รอบเดียว แค่นี้เลยพี่แล้วเดี๋ยวเองตัดคอร์ดสุดท้ายเปียโนออก
เฮ้ย
พี่ต่อเพิ่มตรงไหนมาฮุกสุดท้ายใช่ไหม
ฮะ ใช่
ฮุกสุดท้ายกองเป็นเบิ้ลใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคเลย
โอเคก็เลิกดิ
จะได้เซ็ต
อะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
พรุ่งนี้กอ edit แล้วก็ได้ set amp
อะไร เดี๋ยว ไม่คือรอบแรกเมื่อกี้กูตี rim shot กูว่ามันแรงไปก็เลยตีกลางไป
อ่า อ่า
เอาแบบนี้ดีกว่านะ
ตอนนี้ดีกว่าพี่ฟัง
ได้แล้วมั้ง
เอาอีกสักทีไหม
ได้ เดี๋ยวกูว่าตีทั้งสองสามรอบเพื่อให้เขาตั้งจะได้ให้คุ้มค่าการตั้งหน่อย
อ่า
เกรงใจไอ้มันจูนกองนานกว่าตีอีกเฮีย แต่รอบแรกดีกว่านะ
หมายถึงว่ากองทั้งหมดอะพี่
เออ
รอบก่อนอันนี้
เอางี้
รอบแรกลื่น
กูตีอีกทีดีกว่า
อ่า
แล้วก็เลือกรอบแรก
เก่าเก่า
ตีทั้งหมดก็เลือกรอบแรก
ตีทีแล้วก็เลือกรอบแรก
อยู่แล้ว
ตีอีกทีแล้วก็เอารอบแรกใช่ไหมพี่
ใช่
อ่าโอเค
ถ้าใครดูตอนต้นคลิปที่ผมโม้ไว้ ก็ไม่ได้เป็นตามโม้เอ้ยเป็นไปตามโม้ดิบอกว่า 3:30 น่าจะเสร็จ นี่เสร็จก่อนนี่ครับ
ประมาณ5 โมง
กดไป3เทคจบ ถ้าทุกคนเตรียมตัวไปดีอ่ะ ไม่ว่าจะการซ้อมไปดี หรือคิดลูกอะไรให้ดีเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานในห้องอัดก็แป๊บเดียวครับ เพราะนั้นฝากถึงน้องๆที่ ชอบถาม ไม่ใช่ชอบถามที่เขาถามมาในทั้งหมาติดเกาะทั้งในเพจผมนะว่าวิธีการเตรียมตัวในการบันทึกเสียงทำไงจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรเยอะเลย อยู่กับเพลงเยอะๆเข้าใจมัน แล้วก็ตอนอัดก็ตีตามที่เราอัดแหละครับ ส่วนเรื่องการ miking หรือว่าการ tuning ถ้าทำไม่เป็นบางทีห้องอัดบางห้องอัดอย่างที่เนี้ยอย่างสตูดิโออินพาร์คก็มี ผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลแบบนี้ให้เราอยู่แล้วครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย คือมึงมาแต่ตัวแล้วมึงก็ตีอย่างเดียวแล้วก็กลับแค่นั้นจบ ครับจากที่ผมได้โม้ไปตอนแรกนะครับว่าวันนี้เสร็จไม่เกินบ่าย 3:30แน่จริงๆก็เสร็จก่อนอยู่แล้วครับ เสร็จประมาณบ่ายสามนิดๆทางทีมงานโปรดิวเซอร์โอ่งเก่งก็เลย ตามมือเบส มาอัด เสียงต่อเลยครับ นั่นคือคุณป๊อกซิลนะครับ วันนี้ก็กำลังทำการ set up เครื่องอยู่กำลังอัดอยู่ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดภารกิจของวันนี้ครับ